ฝนตกนะคะเพื่อนๆนี่ดูดอก พริกค่ะต้นพริกนะคะ กำลังดอกสวยเลยค่ะ เราไปชมมะลินะคะ ชมแบบเรียวไทม์ค่ะนี่บานแล้วค่ะเพื่อนๆ ตกชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ มะลิบานวันนี้ไม่ดกนะคะเพื่อนๆ แต่มีช่อนี้ค่ะกำลังจะบานนะคะ เราไปชมอัญชันกันนะคะ นี่ นี่ค่ะอัญชันนะคะ ว่านงาช้าง อืมท้อเสียนสวยนะคะเพื่อนๆใบสดใสมากค่ะ นี่ก็เรียกต้นท้อเสียน นี่ก็ชาย ไปชมนี่อัญชันสวยค่ะ โอ้ โน่นค่ะสวยค่ะเพื่อนๆโอ้นั่น โอ้ สวยนะคะ ยังครึ้มๆอยู่ค่ะ มองไม่ค่อยเห็น ไปชม อ่านี่กุหลาบแดงนะคะกำลังแย้มแย้มค่ะ จะได้ชมอีกนะคะ นี่สีแดงค่ะน่าจะเป็นสีแดงนะคะ ไม่แดงก็ชมพูกระถาง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีกแล้วค่ะนี่ค่ะช่อหนึ่ง ถ้าแบบนี้ก็จะมีดอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นช่อเขาก็จะบาน หลายช่อเลยค่ะเพื่อนๆ กล้วยกันที่สวยนะคะ ใบสดใส เรียกบอนสี อืม ต้นเศรษฐีงามค่ะ อุ้ยพริกใบเขียวมากค่ะเพื่อนๆนี่ติด เม็ดแล้วค่ะพริกนะคะ อืม ใบ มะปรางนะคะไอ้มะยงชิดสวย โอ้พุตานงามค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคงได้ชมดอกเขานะคะเร็วๆนี้ งามมาก อืมได้น้ำฝนนะคะฝนเพิ่งหยุดตก เอาเราไปชมกระดุมทองกันก่อน นี่กอต้อยติ่งนะคะยังไม่ดอกค่ะ กระดุมทอง สวยค่ะสวย โอ้ เป็นป่าเลยค่ะ อืม สวย สวยสวยสวย โอ้นี่ดอกเริ่มเยอะแล้วค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอเคค่ะ